อาชีพพนักงานบริษัทอยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์มือสอง ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ยุ่งยากหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้มีคำตอบครับ เอาชิบหายแล้ว เอาเอียงวะ โอ้ย มาพังหยังยามนี้ สิไปเฮ็ดงานจั่งใดวะบาด
พี่มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
ก็ มีครับ
พี่ทำอาชีพอะไรคะ
อ๋อ ผมเป็นพนักงานบริษัทครับ
อ๋อ หนูมีรถยนต์มือสองมานำเสนอนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งรถเก๋งรถกระบะเลย
โอเค พาผมดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูตัวนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ออกรถไม่มีค่าใช้จ่าย
โอเค ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วพี่สนใจเป็นรถเก๋งหรือว่ารถกระบะคะ
รถกระบะครับ อยากได้รถกระบะใช่
รถกระบะเนาะ รถกระบะจากทางอารยะของเรานะคะ มีโปรแถมวัว1ตัวมูลค่า 20,000 บาทนะคะ แล้วก็รถเก๋งก็จะมีเป็นโปรขับฟรี3เดือนจ้ะพี่
โอ้ โอ้
แล้วก็ทางอารยะยนตรกิจของเรานะคะ ยังมีรับประกันหลังการขายเครื่องยนต์และเกียร์ให้ทุกคันหลังการขายด้วยนะคะ และที่สำคัญก็คือเปิดบริการกว่า
อืม
21 สาขาแล้วนะคะ ทั่วภาคอีสาน
อืม แล้วถ้าผมสนใจเนี่ย ผมต้องใช้เอกสารอะไรบ้างครับเนี่ย
เบื้องต้นของพี่ขอหนังสือรับรองเงินเดือนจากที่ทำงานได้ไหมคะ
มีครับ มี
อ๋อ ถ้างั้นก็ใช้เป็นบัตรประชาชนตัวจริงทะเบียนบ้านแล้วก็หนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ
อ๋อ โอเค ถ้างั้นผมทำสัญญาเลยนะ
ยื่นเอกสารเลยเนาะ
โอเคครับ
ค่ะ
ไอ้รถนี่จอดไว้ก่อนก็ได้นะครับ จูงของผมมาทำไมเนี่ย
อ๋อ จอดได้ใช่ไหมคะ
โอ้ใช่ ผมก็ว่าอยู่ทำไมไม่เดินคุยกับผมดีๆ โอเค โอเคครับ นี่เอกสารของผม
เดี๋ยวขอดูเอกสารแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเซ็นเอกสารแป๊บนึงนะคะ
ครับ
เซ็นชื่อตรงนี้นะคะ
ครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูผลเครดิตนะคะ
โอเคครับ
ยินดีกับคุณพี่ด้วยนะคะ เครดิตดี รู้ผลอนุมัติภายใน 30 นาทีค่ะ
ออกรถง่าย ออกได้ทุกอาชีพอีหลีครับ ที่อาระยะยนตรกิจ